ลูกหลานก็มันรวดโอ้ จะมึงจะว่าแล้วเนาะเรื่อง
ครับปู่
นางพัชราวดีโอชพรวรนมนเด้อ วันนี้พระวันนี้ผ้าอุมาพรบุญนำระมูลช้ายันหามือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ พ่อไม่ได้รับบุญหรอกรับมือเดียว เอฟคือผ่านมาทางช่องยืมขอถวายรวมทางเกลือนางคนุ่มคณะรำรวมพระรวมขางบุญน้ำมือพอมือโขกมือรับมือโขกมือหมานหึงหึงแล้วก็รวยๆแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่ม เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางธงชัยสวัสดิ์วงเนาะ เอารวมบุญมาพร้อมอุทิศรวมบุญส่วนกุศลนี่ให้พ่อทองใบ สวัสดิ์พงษ์บอก
ค่ะปู่
สวัสดิ์วงศ์
จ้ะวงจ้ะ
กับเมื่อคืนสวัสดิ์วงศ์เมื่อคืนกระต่ายแล้วบ่
จ้ะ
ทั้งของนะบ่
ค่ะ
ลงเสียหายตายเสียจากขั้นอย่างนี้ปูจ่ามาเบาเนี่ยก็มารับเอาของบุญของกุศลที่ราชโกโหติกาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ พ่อทองใบเนาะพร้อมกับแม่สูนว่าช่าง มารับเอาเด้อได้คือได้เครื่องเรียงน้ำพูดให้แล้ว ให้จะเริ่มจะเริ่มภูเขาถือเขาท่านหากระได เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมคือเก่าแหละอีโพว่าท่าน นางมายุราทำงานพร้อมกับนางดวงปราณีวิรัตขวัญตา นางข้องคุ้นโรค่ำสะสมทางบุญมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย อันนี้กับของแตงโมคือเก่าแหละอีโพคนรวมบุญมาหลายผู้หลายคนโนโทอัมพรปฐมอนันต์นางนุ่งรักโคเวียงพร้อมกับชรัญญาทำรานมารึอังคณานางสาวยุพิมนางวันหน้าปืยนุชนางอารีแล้วก็วิไร่เนาะมือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้ผู้ใดคือมุนกุยกุยคุยข้างในกัน ว้ายร่ำเกลือบุญเป็นถวายเกลือบุญนางนิพาพรน้ำขึ้นว่าชันว่ากับพระว่าอีโพ ทุกพระองค์ ตามที่ลูกได้คุยกับอีพอตกลงกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำเร็จขึ้น บัดนี้ผู้ขาก็เลย มา บอกไม่คู่ว่า ผู้ขาบนว่าจะเอานั่งร่ำถวายอีโพแล้วก็ถวายไปกูไปไก่ของพันบาทให้ติ๊กปู่ตา500ได้เรื่อง
ครับปู่
1 2 3 4 5ไก่ก็คือแหวนกับลูก แหวนกับเครื่องมาคู่ว่าก็ไปคือให้แจ๊คือไม่ร้อยเอาเขาพออยู่มาได้ขายร่วมขึ้น โดดโดด เมื่อครูถามว่าโอ้ย จะขันกลัวอันนี้ร่วมบุญของพันเนาะ มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆก็พูดว่าเรื่องเรื่องงานหนักก็ให้มือเงาได้แล้วปูจากกระดาษเนาะ
ครับ ครับ
อะไรก็ได้ก็คือผู้คือเกินได้กับว่ามือความให้ปูจากก็คือเว้ย
ครับมี FC อยู่ทางออสเตรเลียโทรมาอยู่ดอกปู่
ทำ มือจะขอกับขอเว้ย
ว่าอยากเปลี่ยนแหวนให้ปู่อยู่ซั่น
เมื่อเปลี่ยนเธอเรื่อง
<laughs>
เรื่องมือหนึ่งพอเรื่อง
เพิ่นก็ได้ติด
เอาหัวยังไงกันถึงไว้
ครับ
โอ้พอยังไงหลายวันสั่ง
<laughs>
เมื่อคือไปเขาร้านคูบอกแค่อื่น มันเบื่อหมดแล้วเรื่องบอกแค่ กับความคือกระปูที่ปัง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  คักเนาะ อันนี้นางนรมนคือวันคือรวมบุญรวมสร้างคือดื้อตื้อปู่ตาอีกเด้อ ขอให้ลูกค้าเยอะเยอะขายดีเด้อจ้าว่าค่ะนางนรมนเนาะลูกเนาะเอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะโอ้ใจดีว่าลูกหลานพอได้เราได้ลุ่มถึงขั้นนึงอย่างค่ะหาร้อยหรือเนาะ
สาธุสาธุปู่
อันนี้ของผู้ใด นางชฎาพรจารัตน์ร่วมสะสมทางบุญเอาหามือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ กอดไปเรื่อยๆติ๊บตับก็ได้พอบ่ฮีเรื่อง
ครับปู่
ข้างพอเนี่ย น้อยๆก็เพื่อเรื่องใช่ได้หลายเรื่อง
บรรจุได้หลายบ่ปู่
บรรจุได้เยอะมากเลยเดี๋ยวพ่อจะสรุปให้อย่าเพิ่งเอาออกนะบอกไม่ครูด้วย แต่ว่ากุญแจพ่อเสียงไว้แล้วไม่มีใครหาเห็นเด้อ พ่อเอาไว้ใกล้ใกล้นะ ใกล้มองได้หูจักว่าเรื่อง
ไปหม้องใดครับ
บอกเร็วข้างบอกกับหูจัก ของถามเลยคือ
เสียเอียดบ่ได้ยินดอกปู่
บอกแค่กับบ่รู้มันคู่กับบ่รู้ ลูกแต่อีนั่นกองกอย อีนั่นกองกอยมันบอกกล่าวดอกมันเป็นเครื่องของพ่อเลย นางอ่อนอนงคือมือให้ติ๊บปู่ตา ได้ค่าเครื่องบินนั่งไว้เรื่องพอค่ะนั่นได้อีกเรื่องหาด้วยคนที่รู้ได้หลายเลยก็คือ3
ครับปู่
4 5 บาท นะ ขอให้อีนางอ่อนอนงคือมือได้กลับมาวันที่9ค่าเครื่องบิน9 ทิป 9 ทิปเข้าใจนั่ง
90
บอกว่าเก้าแล้วก็ทิป น้ำฝืนด้วย นายวิรัตสารพลพร้อมครอบครัวรวมข้างเจดีย์300 บาทให้ติ๊กพอ100 บาทนะป้า100 บาทเนี่ยได้ติ๊กป้ามือเข้ามือรับมือเข้ามือมันกันยังว่าค่าเครื่องมือเก้าทิปเก้าทิปคอยฟังเรื่องนี้นะ มากกับมากกับตัวมันบ่ลืม
ครับปู
นาง กิราพรกิราพรหมด กิราพร
จ้ะ
หาริ่งชาชา สะสมข้างมหาเจดีย์ทำงานอยู่เกาหลีพอฉันร่วมบุญมาเอาหันมือโขกมือแรกมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อ พร้อมกับนางคณิกาปูทาคำเอาโชคมันรำด้วยขอให้ถูกหัวงวดนี้ทุกคน ผู้ใดกับขอพ่อคือคักคืนนี่แหละ วันนี้ ทีมงานหอยช้างดังใหม่เรียกที่6 6แล้วก็6เนาะ บุญศรีวิกฤตตาช่องชื้นจะได้ขึ้นโปกเฟื่องฝ่าปืนกระพ่นปุท่าราชนชนระดาอ้อนนิ่มนวล
จ้าแม่ จ้าแม่
กระดูกเล็กคือเก้านั่นแหละอารุ่มรวมหน้าขึ้นรวมทางมหาเกดี500คลิปเกิดติ้วปูตา500เก่งเลย
ครับปู
นั่นคือจะไม่คุยกันได้ขอชัก ถ้ามือติ้วปูตาวันละ500สงสัยพ่อจะคุยให้นานแต่เมื่อมือติ๊บพ่อก็ไม่ได้คุยนานเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา เนาะหอยสังเนาะ ขอให้ทีมงานหอยสังดังเหมือนมือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็ด้วยขอให้ทีมงานวันนี้จงประสบความสำเร็จคือเรือจะพาหลงเลย คือเรือคนจากคนอย่างเบิ่งกันเรื่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9นับไม่ก็เริ่ม
ครับปู
11คนเริ่ม
11คน
เรื่องมันคือไปได้11บ่ได้เริ่ม
บ่ได้แมันบ่ปู
ไปได้กี่คนเข้าใจไหม
จักคนครับ
เรื่องมันทำไง
ครับปู
มันทำไงมันต้องให้กลืนกันหอยสังไปหาคนมาคือเด้อมันก็คือได้ก็ทำมันเดียงนี่11บ่ได้ ได้17ดื่ม
ได้ 17
17
17เด้อก็คือได้หาคนมาใส่ให้มันครบ17สรุปเด้อโชคมันได้รำด้วย
สีเรือ 10
ให้ 17พอดื่มไว้เริ่ม
ครับปูพอดี
เขาก็คือออกฟังประมาณบ่าย 3 ครึ่ง เขาจะออกฟัง หาเป้าประกาศว่า คุณได้จะไปนั่ง อันนี้ของใคร
จ้าจ้า
คือยังตาต้าหรือ คาอะไรว่าอีพ่อมือเข้าเขียนคิวดำดำนะ
ตากระแดงปู
ดำกระดำคือปกติแดงกระแดงคือปกติตั้งมันบ่เข้าหน้าเข้าตาเด้อแดงตาแดงตาอื้อยังตาตาบอกหัวจักบาทเขาเมื่อจะไปเลย
แม่นะครับ
เบ้าใช่หรอเนาะ
จ้าปู
คิ้วกระดำเริ่ม
ครับ
ปากแดงกระแดงของเขาคือเขาพูดอองตองเลย นั่นแต่คือยังบ่คือว่าคือว่าร้องเพลงก็จังว่าสิเฝ้าไปเลี้ยงงัวจะค่อยเป็น ร้องเพลงมึงเข้านี่ก็ได้พ่อก็บอกว่าเบรกเบรกเบรก คือมันเฝ้าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่จักของอื่นก็มึงก็จะรู้ว่าเขาบอกโอ้ ก็คือว่าพูดว่าคือว่าเร็วเพิ่มเร็ว
ครับปู
คือน้ำตาจ่ายมัน คือดำรกเนาะ พ่อกับเบิ้งนั่งรักเว้ยวิจารณ์อยู่เรื่อง
ครับปู
คือวิจารณ์หลายคนรู้
ครับ
อีนางตาจ้าคิ้วดำมากเนาะปากก็เด้งจืดขืนพูดหน้าก็เด้อเด้อ หน้าเดียวคือนางตาจ้าหาทั้งวันเลยนะ ให้มือโขกมือดับมือโขกมือมันนั่งรับมือพ่อให้คุณละเก่าสิบเด้อ
สาธุสาธุปู
เก่าสิบเด้ออย่าลืม ของใคร เก็บบักเอ๋
ครับ
กับอีปูจ๋านิดหน่อยเอาไปนิดหน่อยนิดหน่อยขอให้เก็บบักเอ๋มือเข้ามือรับมือเข้ามือมันถึงแล้วก็รวยนะลูกเนาะ
สาธุครับ
ไปจากกล้องบอกมึง
ครับ
เห็นหยังบอก แค่บักเอ๋เห็นหยังบอกมึง เห็นนางร่ำว่าข้าง นางร่ำมือกับคนหูจักบ่ละมึงคล้องคือเรื่อง
เจ็ดคนครับ เจ็ดคนครับ
แม่งเก็บคนเพิ่มไปผู้หนึ่งคือไม่คู่เป็น11
สาธุครับสาธุ
ได้เลยเห็นไหม มือโขกมือดาบมือโขกมือหมันก็ลูกเจะเริญจะเริญ อันนี้ของใคร
ของลูก
ติ๊กปูกา200ว่ะให้พ่อ200ว่ะ
ค่ะปู่
นั่นน่ะร้อยแต่ติ๊กพ่อว้า นั่นน่ะร้อยผู้งามผู้งามเด้อมึง ใหญ่ๆเนาะเด็กติ๊กว่านั่นน่ะเนาะให้มือเข้ามือแรกมือเข้ามือหวานนั่งนั่งนั่งนอนนะ น่ารักลูกมึงให้หรือดอก นี่ของผู้ใดคือเมื่อจัง
เหมือนแล้วค่ะปู่
มาทางนี้ อันนี้โอ้ต้นก็หนึ่งเรื่อง
ครับปู
ปากคือโชว์ปากคือท้ายปากคือท้ายแล้วก็ปากคือโชว์ มือหมดถูกถึงถูกอย่างมือหอดพวงมาดอกมือหอดพวงมาได้ นางสมพงษ์นักชนะคือเสือตื้อปูตา500 บาทโอ้พอจะตื้อพ่อคุ้มพ่อกับพ่อมาได้บ่
โทรมาเมื่อกี้นี่จ้ะปู่เพิ่มทิป
บ่ ขอให้นางสมพงษ์มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อคือจากการงานของลูกสาวมันคือไปได้ดีหรือหรอกว่าเป็นงั้นหรอก พออ่านหาเร็ว จึงพอ500บอกเบิ่งกันเฮ็ดตรงบักขามขามมือสุดๆโอ้
จ้าปู่ จ้า
ปาดโคนั่งร่ำก็ได้เงินยุกตัวมือ เอามาแจกกันเด้อบัดพวกได้เงินนั่งร่ำเอามาให้พอคนละ70 พ่อจะเอาค่านางรำที่มารำอยู่สนามปู่ตา เอาคนละเกรด10เกรด10แต่ปู่ตาจะให้ติ๊บคืน90โอเคไหม
โอเคจ้า
เนาะ ให้ชื่อมากเมื่อทุกคนเนาะเนี่ยเนาะ อามือโชคมือแรกมือโชคมือมันแต่ว่าจะลืมติ๊บเด้อเนี่ยติ๊บให้พ่อหาร้อยเอาออกไว้มันคือเรื่อง เอาออกไปมันลูก ทำบ่พ่อเลย เรียกแค่ พ่อจะกดให้พ่อเอาติ๊บเป็นติ๊บเลยลืม
ครับปู
สักการะกราบไหว้เชิญใช้คือว่าทุกพระองค์คือนั่งชมทุ่งมาแก่ฟ้าแก่บนเรียบร้อยเนาะจะลืมจะลืม มาบ่ะ อันนี้ นางกิดาภาวิชาราชของครอบครัว ร่วมเปิดเจ้าภาพกองเงาอีพอว่าใช่โอ้ได้เจ้าภาพกองเงาเอามือโชคมือแรกมือโชคมือหวานหึงหึงแล้วก็ดูด้วยพอเสียขึ้นคือเก่าละ ถวายมั่งกระดาษเนาะลูกเนาะ นั่ง กิดาภาวิชาราชวันนี้ให้ค่ากองเงาเขาขึ้นครับเขามามัดจำไว้หรือหรอก19 บาทเด้อ หมา19 บาทเท่านั้นแหละไปประมาณจากของเงา19 บาทหมดยัง
ยังครับผม
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบอกเสียเอกเนาะ เปิดกิจการก็ไม่เท่าไหร่พ่อขนาดนี้ อะไรมาก็ทุบเขาไม่มีคนมาทุบเลยพ่อมีแต่คนมาจำแล้วก็ขายขาด จำไปจำมามันก็ขาดปุ๊บ มันเลยไม่มีคนเอามาทุบพ่อขนาดนี้กิจการก็จะล้มเหลวแล้ว โน่บอกแค่ เอาร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาให้มือโชคมือแรกมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเดี๋ยวคือเปลี่ยนกิจการมันให้บ่คือไปเรื่องเขียด แล้วลูกเด้อ
ไม่ได้
ถ้าคือเขียดนั่งบอกแค่
เรียกมาข้อเดี๋ยวปู เสียเอกเรียกมาข้อ
ไปว่าได้ปากความมันโดดเอาเขียดหน่อย เรื่องเขียดหน่อยนะเรื่อง
เลี้ยงเขียดบักแอ๋นะ
มาคักมันแน่บอกแค่กิจการงานก็ได้ คือเรื่องปลาดุกบอก
ตอนนี้เรียกปลาคอกับปลาเข็งปู
กิจการบอกแค่อื่นมันเปลี่ยนเรื่องเนาะ
กับพ่อมาปู
เปลี่ยนไปหลายอย่างเนาะบอกแค่อื่น ว่านี่คือไปเทศมองเรื่องเขียดเรื่อง
ครับ
คือได้ไป แง่เอาน่วมใช้งาน แง่เอานะคือเพื่อแง่บอก
เคยอยู่ครับ
แง่เอาเขียดนะ
ครับ
อันนี้นางก็พิมพ์นามสกุลอีหยังนี่เชื่องใช่ถุงบ่
จ้าปู เกลี้ยง
เกลี้ยงอะไรคือเมื่อเกลี้ยงอะว่าคำว่าคือเกลี้ยงมันคือเกลี้ยง เกิดว่าชื่อเช่าคือ ถวายปู่1,000 ติ๊บปู่กา500 บาทปู่มาได้9 พวงนะลูกเนาะ หาหางมือโขกมือดาบมือโขกมือหมันหึ่งๆแต่ก็ด้วยแล้วลูกเด้อโอ้ได้อีกแล้ว อืมบ่ได้คอพอที่มันบ่ตกเบาดู
ครับปูสู่ปูได้
พอเบาเรื่องไปถึงเรื่องถึงข้ามเลย
ครับว่าจาปูศักดิ์สิทธิ์ปู
แม่ก็หรือแม่ก็บ่คือ
ครับ
หายมือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้ออีนั่งดูพึ่งเด้อ ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยงวดนี้10แค่นี้แหละ ขายบอกแล้ว
ครับปู
ว่ามันคือฉลุแต่ต่างมัน รอตออคือนะอย่างคือนะร่งบ่ นั่งบัวช้อนนายวีรชัก นอช้อคือรัก นงรือชา ให้ติ๊บปูแต่500 บาทแล้วก็ใช้คุ้มทางผมน้ำเงินโอ้ยมันจะไรอังไปอังไป ขั้นอังมือใจบอกพ่อพ่อจะเสียกุญแจเบอร์ทึบเก็บมาเปิด
สิบโอเคค่ะ
ขอให้ลูกร้านที่รวมบุญวางมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกจะเริ่ม เมื่อว่าเต็มมันนี่แต่บ่ยากได้ลืมเขาจะซื้อกับปุ๊บว่ามัน เดี๋ยวไปตลาดน้ำไม้คู่ก็คือไปซื้อเอา คือไปเอาข้างมันลืม
ครับปู
ข้างออกถึงอ่ะ กระปุกออกถึงหัวกาบอก
จ้าปู
เดี๋ยวมาเปิดวันที่1 กระปุกออมสินคือเอาทั้งรอบมาดู
ครับปู ครับ
อันนี้มันเต็มแล้ว
ครับปู
ให้ลูกหลานเขาเฮ็ดมาเรื่อยเนาะ
ออมสินเบอร์ใดจ้ะปู
กระปุกออมสินผู้ใดคือไม่พอบ่
จ้าปู
เอาก็คือผู้ใดคือรับผิดชอบคือกระปุกไม่พอ กระปุกออมคือ ใครจะซื้อจงบอกพ่อคือ ผู้ใดคือกระปุกออมสินมาให้พ่อเด้อพ่อถือรางวัล
ครับปู่
กระปุกออมสินเอาไงๆอ้วนๆเหมือนหมูนะ
บ่ใช่สิไปซื้อปู
บ่ใช่เลยว่ะ
จ้า
ครับปู่
กล้าลงขึ้นบ่
กล้าครับ
กระปุกเอาขึ้นนะเพลงนะเพลงนะ
ครับปู่ได้แบบ
เอาตัวอ้วนๆพร้อม แต่ว่าบ่อ้วนเขาไม่คู่เด้อ คือบ่มึงบอกตั้ง
เอาใหญ่
แต่ว่าอ้วนก็จะอ้วนป่านนี้
เอาใหญ่ๆอ้วน
เอาอ้วนตื้อนุ่ยนั่นไหม
ครับปู่
หมูออมสิน
กระปุกออมสินนั่นไหมเอาหมูก็ได้
หมูออมสิน
หมูเงินหมูข้าม
<laughs>
หมูอ้วนๆน่ะไหม
ครับปู
หมูทองคำก็มีปู
หมูข้ามข้ามก็ได้ มันจะใช้ได้หลายมันเป็นผงยังไงนะ
จ้า
พ่อเห็นเขาว่างขายกับเพื่อนเลยบ่ซื้อ
ครับปู่
970นึงนะ
ครับปู่
970
กล้าคือบ่ล่ะ
กล้าครับปู่
บ่ซื้อกล้าคือไม่พอหรือ970
ครับ
ถึงว่าใครออมคืนถึงว่าใครออมคืนเขาว่าให้ออมไว้หรือ
ครับปู
ก็คือเขียนไว้ก็970เพราะว่าหาแล้วคนถือว่าหมดจากราคาเนาะมันสูงหรือราคาสูงหรือ970
ครับปู
นายเอกกระชัยพวงหูงานกับอีนางวิไลวันของก่อยขอสะสมทางบุญเอาไปคือไปคือหายเด้อมือเด้อจะลืมเด้อ
ครับปู่ ครับ
ไปคือกับพวกออกถึงมาราคาเก่าโดยคือนี่แหละเด้ออย่าลืมเลยค่ะถ้าลืมไม่ได้พ่อเปลี่ยนใจนะถ้าไม่ซื้อมาวันนี้พ่อเปลี่ยนใจทันที
ครับ ครับปู่
เอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา ไปเอาช่วงแรกเรื่องบ่คือ
ครับปู่
น้ำมือแรกเขาลงตลาดนะมันก็คือได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ว่าทั้งมือเดี๋ยวนี้ว่าทั้งมือเขาว่าทั้งขาย ช่วงบ่ายบ่ายบ่ายหาคุณอย่าลืม
ครับปู่
บายค่ะ
บ่ายหาแต่ว่าขั้นว่าบ่ายมันก็คำเราเนาะเอาเป็น บ่บ่ายก็ลืม
ครับ
เอาเป็น6 โมงแรงก็ได้
6 โมงแลงครับปู่
เนาะ 6 โมงแรงนี่เขาว่าท่านเก็บกระดาษนี่แต่ว่าเกินเขาคุมไม่ได้
ครับปู่ ครับ
เกินเขาคุมเลย ข้าเจ้าก็นั่งข้างเจ้าก็บ่นั่ง เอาก้อนงูเลยแล้วบอกแค่มันก็คือเรียกเอา
ครับปู่
ขั้นเอาทุกทายน่ะคือถ้ามันบินดิ
ครับ
เนาะ
ครับ
ถ้ามันบินมันบ่ได้งามมันจำเป็นต้องเอาหรือแม่นบ่ เฮาเรียกก้อนงูบอกแค่ไปกรอบตั้งแต่หาโมงเรื่องเด้อ
ครับ
โอ้บอกแค่ ออกจะถามบ่าย 3คนแล้ว
<laughs>
กูกรอบก็เรื่องคุณแล้วว่าเขาบ่ทันลงบ่าย 3หูจักบ่ เขาบ่ทันลงตลาด
ครับปู่
ก็หาโมงแรงคือ
อืม ครับของไปหลายที่ปู่
เขายังจะลงแม่งเขาจะลงเร็ว น้ำมะพร้าวทั้งหวานทั้งหอมเลย
น้องเผาทั้งหวานทั้งหอม
ทั้งหวานแล้วก็ต้องหอมด้วย
ครับ
แซ่บเปิดแต่นางลืม อย่าลืมนะลืมนะ
ครับปู่
อยากร่วมมั้งหมดเคยอื่นก็ร่วมมั้งเขาก็ได้
ครับปู่
บ่ว่ากัน
อืม
ออกกันก็ได้ เนาะ
ครับปู่
เดี๋ยวแค่นั้นจะลืม
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่โง่
จ้าปู
มือเงินออกน้ำเขาบ่ล่ะ
พอมีอยู่จ้ะปู เล็กๆน้อยๆ
ฉันว่ามือพ่อถือให้ฉันบอกว่า
ขอปูก็ได้จ้ะปู
ตัวที่ตัวนี้นั่งแต่โม่เนาะ
ค่ะปู
เอาก็คือพ่อออกให้ก็ได้ไปแต่โม่ไป
จ้า
พ่อออกให้เรื่องแต่โม่เรื่องแต่โม่บ่มือได้ได้หรือ ออกให้เรื่องแต่โม่จัก110 บาทจะไป
สาธุจ้ะปู
110 บาทไหม110 บาทไหม
จ้า
เออ
จ้าปู
ออกให้แกโม่พิเศษแต่ว่า ปกติบ่เคยออกให้ไผเลย
ครับปู่
ปกติน่ะบ่เคยออก
มัน ไม่ได้ปู่ใจดี
ออกแต่พี่เสียนะปู
โอ้ยอันนี้ก็เพิ่งเกิดอะเนาะ ปกติบ่เคยออกให้ผู้ใดนะเยี่ยม 110น่ะ
ครับ
เออ อันนี้พิเศษพิเศษให้เรื่องแต่หมูคือแบบ110เนาะ โอเค ตกลงตามปกนะลูกนะ อ้าวขอให้มือโฉกมือรับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
ปกติ ปกติไม่เคยออก ต้องออกแต่พิเศษ
มันก็ไม่ได้พิเศษ
เอาแม่นอยู่ ก็มี
ว้ามันไม่ได้ฟรีที่หลาย
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะคะหลังจากลงจากหอค่ะแตงโมก็เตรียมแนวทางค่ะมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านค่ะที่ เขามารับชมรับฟังทั้งช่องแตงโมแล้วเนาะค่ะได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะเตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตามื้อนี้ค่ะ ค่ะปู่ก็เว้าหลายยายห่างอยู่ค่ะพี่น้อง FC เฮาก็ จำเอาเนาะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าจะเป็นของหวยรัฐบาลค่ะพี่น้อง FC เฮาก็พินิจพิจารณาเอาค่ะทางช่องให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ค่ะทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะ ค่ะ เปิดคลิปมาเนาะค่ะ ปู่บอกว่าค่ะ FC ค่ะมีคนละ5 บาท10 บาทหรือ50 บาทค่ะพี่น้องเฮากับ FC เฮาก็ร่วมบุญกันได้เนาะค่ะแต่ว่าปู่ย้ำหอปู่ชีพขาวเด้อค่ะ998ค่ะ ปู่บอกว่าคันสิร่วมบุญเนาะค่ะมีอยู่10 บาทก็สามารถสร้างเจดีย์ได้ค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะผู้ใดอยากร่วมสร้างเจดีย์ค่ะมี10 บาทก็สร้างได้ปู่ว่าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่ะคนอายุ90 ปีลงมาค่ะ คนอายุ90 ปีลงมาค่ะ ค่ะก็สิเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างค่ะปู่ บอกเนาะค่ะเฮาก็ฟังเอาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะสำหรับค่ะ90ลงมาปู่ก็บอกว่าเริ่มแต่17 18 19ปีค่ะเริ่มแต่17 18 19ปีค่ะ ค่ะค่ะพินิจพิจารณาเอาคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะปู่ก็ได้ค่ะสำหรับปู่ก็กล่าวถึงนาคน้อยเนาะค่ะนาคน้อยบอกปู่บอกว่าค่ะ ปู่ย้ำ ค่ะ นาคน้อยค่ะ ลื่นพ่อลื่นแม่ค่ะเอาผัวตั้งแต่17ปีค่ะ สำหรับค่ะนางกันยาวค่ะนางกันยาวนี่อายุค่ะ10 ขวบหนึ่งก็อยากได้น้ำมูค่ะนางกันยาวเนาะค่ะค่ะสำหรับยูกิเนาะค่ะยูกิ19ปีพอดีพองามค่ะแต่ว่าแตงโมค่ะ แตงโมก็ลื่นพ่อลื่นแม่เนาะค่ะ 17 ปีค่ะ แต่ว่าค่ะฟังดีๆเนาะค่ะกุญแจค่ะสำหรับกุญแจที่ปู่เฮาเสี่ยงไว้ข้างล่าง ปู่บอกว่าเสี่ยงไว้ข้างล่าง กุญแจก็เบอร์ 17ล่ะค่ะกับพินิจพิจารณาเนาะเพื่อเฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคุณโสมบังอ่อนเนาะค่ะ คุณโสมบังอ่อนปู่ให้ค่าเครื่องอยู่90ค่ะ90ค่ะ90แล้วก็10ปู่ว่าจังซี่เนาะค่ะสำหรับหอยสังค่ะค่ะ คุณพี่หอยสังเฮาปู่ให้สายา666ค่ะ ค่ะ ปู่ก็ได้นับว่า ค่ะทีมงานของหอยสังมีอยู่11คนค่ะ มันบ่แม่นเนาะค่ะ17ค่ะ ปู่ให้หอยสังก็คือ17รอบบ่ายๆเด้อค่ะ พี่น้อง FC เฮาพินิจพิจารณาเอาสำหรับหอยสังค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะนางรำค่ะ เพิ่นได้โชคได้มานค่ะ เพิ่นก็ได้มาให้ทางหอหรือทางทีมงานเฮาค่ะ แก้บาแก้บนให้ค่ะ นางรำค่ะ ปู่ให้ค่าตัวนางรำมื้อนี้ค่ะ90ค่ะ นางรำมีอยู่17คนปู่ว่าเนาะค่ะ ให้ค่าตัวนางรำอยู่90ค่ะ ให้นางรำ10นางรำมีอยู่17คนค่ะสำหรับค่ากองยาวค่ะ ค่ากองยาวมัดจำไว้แล้วนะคะ19บาทค่ะ19บาทค่ะ เฉพาะมื้อนี้เด้อค่ะ หรือจะเป็นหวยรัฐบาลก็ได้ค่ะสำหรับคุณยุพินเนาะค่ะ ปู่ก็บ่เว้าแห้งเนาะค่ะ10ค่ะ ค่ะสำหรับค่ะเสี่ยเอก ปู่ให้ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะก็เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะเฮาก็บ่ว่าจะเป็นรอบใดปู่เฮาก็บ่ได้ฟันธงเนาะเพราะว่าปู่ตาให้ลูกให้หลานให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ ปู่ให้ออกคนให้เสี่ยเอกไปซื้อกระปุกออมสิน970นะคะ970ค่ะ แล้วปู่ให้แตงโมนะคะ ปู่ให้แตงโม ปู่ก็เว้าเล่นเว้าหัวกับลูกกับหลานเนาะค่ะ ปู่บอกว่าปกติแล้วพ่อบ่ให้ไผง่ายๆเนาะค่ะ ปู่ให้ปกติมันบ่เคยปู่ปกติแล้วจะบ่เคยออกเนาะค่ะบ่เคยให้ปู่ให้พิเศษเลยค่ะสำหรับแตงโม110เนาะค่ะ110ค่ะพินิจพิจารณาเอาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะขอให้สายบุญทุกๆท่านค่ะ ที่ร่วมบุญมากับแม่ครูหอมหวนหรือว่าปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ขอให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆค่ะ ให้โชคให้มานทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีค่ะ ให้ร่ำๆรวยๆค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ